ครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามพวกคุณทุกท่านนะครับ ไม่ทำนา หันไปปลูกพืชอย่างอื่นนะครับ ไปปลูกพืชอย่างอื่นแทนการทำนา ซึ่งราคาข้าวตกต่ำ ชาวนาอยู่ไม่ได้นะครับ แต่อันนี้ท่านพี่น้องเกษตรกรหรือท่านผู้ชมได้ มีข้อมูลมาก็ตามนะครับแล้วก็ได้รับข่าวสารนะครับข่าวสาร มาก็ทางรัฐบาลก็บอกนะครับ ทางรัฐบาลที่ผ่านมาก็บอกว่า ราคาข้าวต่ำให้หันไปปลูกพืชอย่างอื่นนะครับ แต่ทีนี้ ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามคลิปนี้ไปให้จบนะครับท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามคลิปนี้ให้ดูคลิปนี้ไปให้จบนะครับ เผื่อว่าท่านผู้ชม จะได้เข้าใจนะครับจะได้เข้าใจ ก่อนลงมือทำนะครับก่อนลงมือทำ อันนี้ช่องเกษตรตามใจ ขอแนะนำและขอพูดอย่างนี้นะครับขอพูดอย่างนี้ก่อนคิดว่าเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับให้ดู คลิปนี้ไปให้จบนะครับก่อนที่จะลงมือทำ มันจะเป็นจริง หรือไม่จริงหรือ ท่านผู้ชมเชื่อไม่เชื่ออันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมไปตัดสินใจเองนะครับแต่ผมอยากจะ ก่อนที่ท่านจะลงมือทำนะครับ ให้ท่านติดตามคลิปนี้ไปให้จบนะครับให้ตามติดตามไปคลิปนี้ให้จบ แม้แต่ท่านจะปลูกอะไรก็ตามนะครับท่านผู้ชมแม้แต่ท่านจะปลูกอะไรก็ตาม ช่องเกษตรตามใจอยากจะบอกอย่างนี้อยากจะพูดกับท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับอยากจะพูดกับท่านผู้ชมอย่างนี้ ถ้าท่านผู้ชมปลูกพืชเชิงพาณิชย์นะครับ เชิงพาณิชย์เนี่ยบางทีมันเป็นที่ซื้อ พืชเศรษฐกิจก็มี ไม่ได้เป็นพืชเศรษฐกิจก็มีนะครับไม่ได้เป็นพืชเศรษฐกิจก็มี แต่ ช่องเกษตรตามใจจะให้ท่านผู้ชมดูดู ดูอย่างนี้ก่อนนะครับอันดับแรก ถ้าท่านผู้ชม ทำเยอะ นะครับเนื่องจากพืชล้มลุกปลูกผักปลูกหญ้ากินแล้วที่เอาไปขายเนี่ยนะครับ ที่จะทำเยอะขึ้นไปเป็นไร่ๆขึ้นไปเนี่ย ท่านผู้ชมต้อง ผมบอกได้เลยว่าการแนะนำแต่ละ คนข่าวสาร ออกมานะครับท่านผู้ชม อันนี้ผมเอาแค่ทำนาก่อนบางพื้นที่มันทำไม่ได้ก็จำเป็นต้องทำนะครับ แต่บางพื้นที่มันทำได้ ก็อาจจะทำอาจจะไปหันปลูกพืชจริงนะครับ ปลูกพืชอย่างอื่นแทน ก็ได้เป็นไปได้เป็นไปได้ทั้งหมด มันมีข้อดีและไม่ดีนะครับจงฟังคำอธิบายผมต่อไปนี้ การที่เราจะปลูกอะไรก็ตามท่านผู้ชม การที่เราจะทำอะไรก็ตามที่ทำมันเยอะๆนะครับ ทำมันเยอะๆนอกจากเราปลูกพืชผักสวนครัวกินแล้วเรากินแล้วเอาไปขายอย่างนั้นนะครับ แต่ถ้าเราจะไปตั้งหน้าทำทำเยอะนะครับผมบอกว่าเป็นไร่ขึ้นไปเนี่ยหนึ่ง ให้ท่านผู้ชมต้องดูที่ตลาด นะครับ ที่เราจะเอาไปจำหน่าย ทำแล้วเราจะเอาไปขายให้ใครจำหน่ายที่ไหน อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่ท่านผู้ชมก่อนจะลงมือทำนะครับ แม้แต่ท่านผู้ชมจะรักก็ตามนะครับที่ชอบก็ตามบางครั้งได้ข้อมูลข่าวสารมาอย่างเช่นอันนี้ยกตัวอย่างมีหลายคนบอกหนึ่ง นะครับทำไมไม่ปลูกข่าตะไคร้ อันนี้คือตะไคร้นะครับผมที่ผมให้ดูอยู่ อยู่ตรงนี้นะครับอันนี้คือตะไคร้ ก็อันนี้คือข่านะครับท่านผู้ชม อันนี้คือข่า แต่หลายที่หลายทางเขาก็ทำกันนะครับเขาก็ทำกัน ส่วนเกษตรตามใจทำเขาไว้ปลูกไว้นะครับก็เยอะเยอะพอสมควรนะครับ ก็ปลูกเข้าไว้ก็อาศัยไปขายเองนะครับไม่ไม่ ไม่ได้ส่งนอกจากแม่ค้า น้ำพริกเขาสั่งมาเยอะถึงต้อง ทำไปส่งนะครับทำไปส่ง อันนี้ แม้แต่ท่านผู้ชมเห็นข้อมูลมาก็จริง นะครับว่าปลูกข่า ปลูกตะไคร้ รายได้ดี มีเท่าไหร่ไม่พอขายนะครับ มีเท่าไหร่ไม่พอขาย แต่ท่านผู้ชมผมก็ต้องบอกเหมือนที่ผมพูดไปเมื่อกี้อย่าลืมพื้นที่ ของตัวเองนะครับ แต่ละพื้นที่ ตลาดไม่เหมือนกันนะครับอันนี้อย่าลืมเลยที่ซ่องเกษตรเป็นห่วงนะครับซ่องเกษตรเป็นห่วง ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม ต้องให้ดูพื้นที่ของเรา ดดูจุดที่จำหน่ายของเรา ทำแล้วที่เราจะทำต่อไปเนี้ยเราจะไปขายให้ใครขายที่ไหนนะครับ อันเนี้ยสำคัญที่สุดก่อนที่ท่านจะลงมือทำท่านต้องมองสิ่งนี้ก่อนนะครับ ท่านอย่าเอาแต่ว่าเออ ปลูกข่ามันไม่ได้ยากนะครับ จริงมันไม่ได้ยาก ไม่ต้องไปฉีดยา นะครับ ก็เหมือนที่ผมพูดไปเมื่อกี้บางครั้งทำแล้วเราไม่มีที่ขายเราจะยิ่งลำบากใจนะครับ แม้แต่ทุกอย่างผมบอกได้เลยแม้แต่ทุกอย่าง ที่เราต้องไม่มองข้ามคือด้านการตลาดที่จำหน่ายสินค้าของเราก่อนที่เราจะลงมือทำอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุด ที่ท่านที่น้องเกษตรกรก่อนจะลงมือทำนะครับก่อนจะลงมือทำ ทีนี้ผมให้ให้มาดูพืชเศรษฐกิจนะครับ อย่างเช่นมันสำปะหลังนะครับอย่างเช่นมันสำปะหลัง ตรงนี้ไม่มีอ้อยนะครับผมปลูกอยู่ไม่มันไม่มีอ้อยผมเลยไม่มีเห็นอันนี้คือเรียกว่าเป็นเศรษฐกิจนะครับ อันเนี้ยมีโรงงานรับซื้อ นะครับ มีโรงงานรับซื้อเราทำแล้วเรามีโรงงานรับซื้อเขามีโรงงานรับซื้อนะครับท่านผู้ชมอันนี้ไม่ได้เสี่ยงเรื่องการขายนะครับไม่ได้เสี่ยงเรื่องการขาย หลายคนก็บอกว่าแต่ว่าเออมันเสี่ยงเรื่องราคาทุกอย่างเสี่ยงทั้งหมดราคานะครับ เสี่ยงทั้งหมดเลยเรื่องการราคาสินค้าภาคการเกษตรไม่มีอะไรที่ คงที่และยั่งยืนนะครับ ไม่มีอะไรคงที่และยั่งยืนแต่บางคนก็หันมาปลูกกล้วยนะครับ ปลูกกล้วยนี่ก็เหมือนที่ผมพูดนะครับเราต้องดูตลาดนะครับอันนี้คือกล้วยหอมทองที่ผมให้ท่านผู้ชมดูอยู่นะครับ ถ้าท่านปลูกเยอะนะครับ ท่านปลูกเยอะท่านต้องหาตลาดรองรับท่านต้องหาที่ขายก่อนก่อนที่ท่านจะปลูกนะครับ ไม่ใช่ว่าท่านผู้ชมได้รับข้อมูลมาแล้วเออทำแล้วดีนะครับ ถ้าท่านก็เหมือนที่ผมพูดไปเมื่อกี้ถ้าท่านขาดที่จำหน่ายท่านไม่มีที่จำหน่าย แล้วท่านผู้ชมจะปวดหัวนะครับในเมื่อทำมาแล้วมันจำหน่ายไม่ได้ยิ่งปวดหัว อันนี้ผมยกตัวอย่างมานะครับผมยกตัวอย่างมาผมเนี่ย ปลูกผักผมปลูกประจำกะหล่ำปีเนี่ยหน้าฤดูกาลมา กิโลละบาท สองบาทยังขายไม่ได้เลยนะครับผมปล่อยให้แตกเลยนะครับท่านผู้ชม อันนี้ มันคืออย่างนั้นนะครับ ถ้าเราไม่มีที่ส่งนะครับถ้าเราไม่มีที่ส่งมันคืออย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ช่องเกษตรตามใจอยากจะบอกกับท่านผู้ชมอย่างนี้ ว่าเราจะทำการสิ่งใดก็ตามนะครับสิ่งใดก็ตาม ให้ยึด เอาตลาดที่เราจำหน่ายเป็นหลักนะครับ อย่าไปอิงตามที่เราได้ไปรับข้อมูลมา มันการตลาดมันจะไม่เหมือนกันนะครับบางพื้นที่มีขายบางพื้นที่ไม่มีขายนะครับ อันนี้อย่างอีกอย่างหนึ่งผมยกตัวอย่างแถวบ้านผมนะครับแถวบ้านผมเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ย แทบทุกร้านหรือ แทบทุกโกดัง รับซื้อนะครับถั่วเขียวทิว ถั่วถั่วเขียวถั่วมันนะครับ งานะครับ ข้าวโพดนะครับ แต่ทีนี้ไม่มีแล้วครับไม่มีละถั่วเนี่ยไม่มีละไม่มีเพราะอะไรหนึ่ง เกษตรกรเขาไม่ค่อยทำนะครับ เขาก็เลยไม่ซื้อในเมื่อไม่มีผลผลิตแต่ทีนี้ถ้าเรากลับไปทำเราต้องมองก่อนว่าเราจะไปขายได้ไหมพื้นที่ของเราเขายังรับซื้ออยู่ไหมนะครับ รับซื้ออยู่ไหมอันเนี้ย เป็นที่สำคัญมากที่สุดนะครับผมต้องย้ำผมต้องย้ำท่านผู้ชมอย่าลืมว่าผมต้องย้ำทำแล้วไม่มีที่ขายเนี่ยเราจะลำบากนะครับลำบากมากๆนะครับ หนึ่งเราเสียทั้งเวลาสองเราเสียทั้งต้นทุนนะครับถ้าเราจำหน่ายไม่ได้ เพราะฉะนั้นจะทำอะไรให้ดูพื้นที่ของเราเป็นหลักอันนี้ในกรณีที่เราปลูกพืช อายุสั้นนะครับ ผมต้องบอกว่าอายุสั้นภายในหนึ่งปีเนี้ย ถ้าอย่างปลูกมันสำปะหลังอย่างนี้นะครับ เหมือนที่ผมพูดไปให้เมื่อกี้ อันนี้ ยังไงเราก็ขายได้นะครับ ยังไงก็ขายได้ มีโรงงานรับซื้อ อย่างอ้อยนะครับ อย่างอ้อย ผมไม่ได้ให้ดูมัน แต่ผมก็ปลูกไว้อยู่ อย่างอ้อยก็มีโรงงานรับซื้อ อย่างไงก็ขายได้นะครับ อันนี้ให้ท่านผู้ชมได้ลองไปพินิจพิจารณาดูนะครับ สำหรับ ที่ท่านอยากจะเปลี่ยนอาชีพนะครับ จากการทำนาไปปลูกพืช เป็นพืชอย่างอื่นนะครับ ต้องเน้นว่าเป็นพืชอายุสั้นนะครับ อายุสั้นเก็บเกี่ยวภายในหนึ่งปีนะครับ ท่านต้องคนความหนึ่งถึงหลักการนี้ให้มากๆนะครับ ผมต้องบอกว่าให้มากๆสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ